เรื่องชวนหัว ตอนหลงกล มีแม่ชีสาวคนหนึ่งต้องนั่งรถเมล์ไปโบสถ์ทุกวัน ไอ้จอยเด็กกระเป๋ารถเห็นแม่ชีก็นึกชอบใจ พยายามเข้าไปพูดจาแทะโลม แล้วถามว่าแม่ชีคนสวยเราไปขึ้นสวรรค์กันไหม จนแม่ชีรู้สึกรำคาญ รีบลงจากรถไปทุกวัน กระเป๋ารถเมล์ก็ทำอย่างนี้ทุกวัน จนวันหนึ่งคนขับรถเมล์ก็เดินเข้ามาหาไอ้จอย แล้วบอกว่า นี่ไอ้จอย เอ็งอยากขึ้นสวรรค์กับแม่ชีหรือเปล่า ข้ามีวิธีดีๆแนะนำ แล้วตาเบิ้มคนขับรถเมล์ก็อธิบายแผนว่า ให้เจ้าจอยปลอมตัวเป็นบาทหลวงไปนั่งอยู่ในห้องสารภาพบาป ถ้าแม่ชีมาสารภาพบาป ก็ให้แนะนำให้ล้างบาป โดยให้มีอะไรกับบาทหลวง เจ้าจอยได้ยินก็กระยิมยิ้มย่องในใจ แล้วเริ่มทำตามแผน จนวันหนึ่งแม่ชีก็ได้มาสารภาพบาป เจ้าจ่อยที่ปลอมเป็นบาทหลวง ก็แนะนำไปว่าให้มีอะไรกับบาทหลวง และบาปนั้นก็จะหายไป ฝ่ายแม่ชีก็ต่อรองว่า ขอให้บาทหลวงมีอะไรกับแม่ชีผ่านด้านหลัง เพราะรู้สึกละอายต่อบาป และจะเหลือความบริสุทธิ์ด้านหน้าไว้ให้กับพระเจ้า เมื่อแม่ชีหันหลัง เจ้าจ่อยก็เริ่มปฏิบัติกิจทันที เมื่อเสร็จกิจเจ้าจ่อยก็ให้แม่ชีหันหน้ามาแล้วบอกว่านี่จอยกระเป๋ารถเมล์นะตัวเอง ฝ่ายแม่ชีก็เปิดผ้าคลุมหน้าออก แล้วก็บอกว่า
นี่ก็เบิ้มเองนะผัวขา